เฮ้ย ยอง ลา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 
ที่เธอบอกเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิมานั่งหล่อๆได้ใจจะแทบละลายดูดิดูดิมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองงงิงงงงิงงงงิ
ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไหนคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
ทำเป็นถามหนักกิโลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้ดิได้ดิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมิ
เป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไหนคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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 เอาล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 า
ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเป็นมานั่งมองตาคงใจเรื่องไหนคะเรื่องเด็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไหนคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา คนนั้นเป็นใครกันนะ อานาที่ทำผิดเหมือนเนี่ยก็แม่ไม่นอนที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้นอย่างนี้ที่ใจเกาหลีมองดูดีๆนึกว่าวอนบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นตามเสีย
ชักชาลีลามักนักยึกยักยึกยักจะไม่ทัน เหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวถูกซอกลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องเป็นบ้า โอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นสาม
แต่แบบไม่ดังนี้ต้องเอายืนข้างๆเป็นงูหัวไทยประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตายห่วงสุดที่ไม่ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงในพอแล้วใครใครละใคร เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอววินตาเขียวปัดดูท่าแถมหึงสู้ฟัดก็เลยเลิกแลกมัดกับเจ
สักชาติที่ดังมันนักยึกยักยึกยักเธอไปสักทีมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวทุกชอบทุกทีต้องดูต้องดูต้องตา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  โอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาเป็นสาม
แต่แบบอุ้ยดังนี้ต้องอ้างดูกลางกลางเป็นงูห่วงไข่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาไตห่วงสุดฤทธิ์ไปให้ไกลไม่ให้สิเขาวงในก็เราใครใครเราใครจะกล้ากับเขา
เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเจ้าเอวีตาเขียวปัดดูข้างดูแอบถึงสู้ฟัง ก็เลยเลิกแลกบัตรกับเจ
เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอวินตาเขียวปัดดูท่าแถมหึงสู้ฟัดก็เลยเลิกแลกบัตรกับเจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่จะตอเบอร์แล แอบเต้าแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่จะตอเบอร์แล
ยังไง
ไม่ใช่จะตอเบอร์รี่
บทภาษาโคกหักหนักแต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีพิษภัยบอกเอาไว้ให้ได้รู้กันละนะใสๆระวังเด้อพี่พูดดีๆระวังรักกันละเตือนเอาไว้ให้ได้รู้ทันให้ป้องกันให้ทันท่วงที
สตรอเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ มันมีเยอะแยะก็แค่ระวังให้ดีผู้ชายมีน้อยเป็นห่วงคุณพี่รู้หน้าไม่รู้ใจดูเต็มห่วงชะนีหน้าตาแบบนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแลแอบเบลแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแลสตอเบอรี่ เฮ้ยเฮ้ย
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอร์แลแป๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอร์แล
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
คนซื่อๆตรงไปตรงมาวันนี้กล้าที่จะเปิดใจเปิดประตูสู่หัวใจอยากมีคนรู้ใจสักคนนะคนแรงๆอย่างฉันคนนี้มีสิ่งดีมากมายเกินล้นนะเรามารักกับฉันสักคนยอมจำนนด้วยฉันโดยดี
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มันมีเยอะแยะก็แค่ระวังไว้ดีผู้ชายมีน้อยเป็นพวกคุณ รู้นะไม่รู้ใจเดี๋ยวเสร็จพวกที่นี้หน้าตาแบบนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตรอเบอแลแอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตรอเบอแล ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสใจแต่สตรอเบอรี่แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากมากเลยทีเดียวตรงนี้พวกเราทีมงานแอบปี้แบนด์นะครับ กับประเพณีงานแห่กฐินประจำปีนะครับ ขอบคุณอีกครั้งตรงนี้ครับปีหน้าจะเจอกันใหม่นะฮะ นะครับผม นะครับวันนี้ขอบคุณประธานท่านเจ้าภาพด้วยกรรมการวัดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้คงจะรับลากันเพียงนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ
ประกาศหน้าฟ้าใหม่ครับสำหรับนี้ขอกล่าวว่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ